แย่ <coughs> เอ๊ะทำไมปกติ ไอ ดี เครื่องนี้มันมี login guest นะ ทำไมหายก็ไม่รู้ โอเคครับ ถึงเวลาเล่นเกมดีๆครับ สนุกสนาน เกมสนุกสนานปึ๊บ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 ทำไมขึ้นตอนนี้ลืมปิด เกมดีๆ เอาละเว้ย สูสีมากครับกำลังไปเลยกำลัง โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห ออกดีขนาดนี้วะอืมแอร์ guest login ขึ้นละครับ เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับ อาการนี้ พูดถึงอาการก่อนแล้วกันนะ ก็ไปบ่นในหลายๆจุดแล้วล่ะ แต่มันก็ <laughs> คือมันแก่แล้ว มันก็ตึงมากไม่ได้ครับ ตึงมากนี่ถึงตาย <laughs> แต่พอเบา เรื่องราวมันก็ไม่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 เดินต่อ มันก็ต้อง อืม กลั้นใจนิดนึง โอเคครับ เครื่องหลักที่ผมเล่นเป็นปกติก็ ก่อนนั่นก็จะล็อกอินทิ้งไว้นะกับ ไอ ดี หลัก คือกะว่าตื่นมาก็เข้า ไอ ดี นั้นก่อน ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะกับ ไอ ดี หลัก ก็เคยก็ก็เลยไม่ได้ log off แต่ ไอ ดี อื่นๆจะ log off ก่อน จะ log off ทุกครั้งที่เล่นเสร็จ พอถึงเวลามาเราก็จะได้เข้าคู่กันเนี่ย ทีละสองจอ ไอ ดี หนึ่งไปคู่กับ ไอ ดี สองอะไรเงี้ย สามไปกับสี่เงี้ย แต่ถ้าล็อกอินค้างไว้เราก็ไม่รู้ว่าหนึ่งคู่กับสองหรือเปล่า ถ้าเป็นหนึ่งคู่อีก ไอ ดี เป็นสี่ก็ต้องเสียเวลาล็อกอินออก เนี่ยก็เลยมีความแตกต่าง ระหว่าง ไอ ดี ที่มันล็อกเข้าได้กับล็อกเข้าไม่ได้ ไอ ดี ล็อกเข้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ล็อกอินไว้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเล่นไอ้เครื่องหลักนะที่เข้าได้ที่ล็อกอิน ไอ ดี หลักไว้ด้วยเนี่ย ก็เข้าเล่นผ่านแอปเลยครับ ตัวเกมเลย แล้วไม่รู้มันอัปเดตอัพอะไรก็ช่างมันในนั้นไป แต่อีกสองเครื่องที่ที่เหลือไปโหลดใน Play Store ครับ ก็คือไปอัปเดตผ่าน Play Store นี่ครับสองอาการที่ต่างกันทำให้การล็อกอินต่างกัน <laughs> ทำให้อีกเครื่องที่ไปไม่ได้ล็อกอิน Gmail ค้างไว้ ก็เข้าไม่ได้เลย แต่เข้าผ่าน ไลน์ ได้นะ เครื่องที่มี ไลน์ ก็ลองเอาล็อกอินผ่าน ไลน์ มันก็นั่นแหละไปเล่นเพิ่มเติม เข้า Guest Login ก็ก็ได้เช่นกัน เข้าเล่นได้ มันเขาจะข้างในมันเขาจะแก้ไอ้นั่นด้วย เออ วิธีสอนสอนเล่น ประมาณว่าเล่นไปแล้วอัปโหลดไปมันจะได้ไวๆขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ช่วยผู้เล่นใหม่ได้ไหมก็ได้ แต่ถ้าจะช่วยจริงๆนะ ผมไม่กล้าขอนะเว้ยเรื่องพวกนี้ เราก็รู้ๆกันกันอยู่อะ แต่ คือเห็นประสบการณ์หลายๆครั้งแล้ว ขอหนึ่ง เขาจะมีข้อแม้สองสามสี่มา ซึ่งทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิม เราได้หนึ่งจริงๆเขาจัดให้จริงๆหนึ่งตัวเข้มๆเลย แต่ก็มีสองสามสี่ที่เราต้องเจ็บตัว มันไม่ใช่หนึ่งกับสองไงมันหนึ่งกับสองสามสี่ แล้ว ไม่กล้าขอเลยหลังๆขอแบบเรื่องพื้นๆไงเราล็อกอินไม่ได้ช่วยแก้ให้หน่อยนะครับอะไรเงี้ยเออมันได้ แต่วิธีแก้จริงๆที่มันจะให้คนไม่ไปรี ไอ ดี หาของหาตัว ก็คือเรทครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเปิดเจ็ดสิบครั้งควรจะออกหนึ่งตัวครับ แต่เท่าที่เจอ ที่ประสบเจอล่าสุดก็คือ ต้องเก้าสิบครับถึงจะออกเหมือนจะการันตีแอบการันตีให้ตอนที่เก้าสิบถึงร้อย รวมถึงไอ้อาเนียพิเศษด้วยนะไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์อาจจะหนึ่ง หนึ่งจุดห้าพอๆกันนะมั้ง นั่นแหละ คือเปอร์เซ็นต์มันไม่ไม่ได้ครับ แล้วไม่กล้าขอเพิ่มเพราะอะไรอีก เพราะอันนี้เราขอเรื่องการันตีไปใช่ไหม ก็ดีการันตีเข้ามาก็ถือว่ายอดเยี่ยม เขาให้หนึ่งเข้มๆมาเลย การันตีให้กี่ตัวเกียร์ให้กี่ชิ้นนะไม่ธรรมดา การการันตีเนี่ยเข้าเมื่อไหร่วะจำไม่ได้ แต่สองสามสี่ก็คือพรสวรรค์ครับ ปกติน้องๆเปิดยังไง ห้าตัวก็ออกเลยครับพี่ใช่ไหม พอมีพรสวรรค์ ห้าตัวมึงมึงออกก็จริง แต่มึงต้องปลดพรสวรรค์ไว้ <laughs> ฉะนั้นไม่จบที่ห้าตัว ทำไมได้ห้าตัวแรกแล้วคิดว่า อีกห้าตัวต่อมา จะออกอีกตัวเลยเหรอ <laughs> ยังดีที่พรสวรรค์เขาเรียกพรสวรรค์วะอะไรอะที่อัพเกรดเพิ่มอัพ skill แรงขึ้นเพิ่มเนี่ย มันจบที่เท่าไหร่วะบวกสามหรือบวกสี่ใช่ไหม ใน LINE Idle Ranger ล่าสุดที่จำได้คือบวกสิบนะครับ ต้องปลดที่บวกสิบ ที่จะโหดสุดๆน่ะ บวกสิบ ผมเลยไม่กล้าขอครับ โอเคไหมผมไม่กล้าขอเลย กลัว LINE Rangers ไปโดนบวกสิบด้วยผมไม่ <laughs> ผมเปลี่ยนเกมแน่นอน ไอ้ LINE Idle น่ะผมเลยหยุดเล่นเลยเพราะนั่นแหละ ตัวเก่าสุดเทพของผมโดนเขี่ยลงออกออกไปเลยครับ อัปเดตชุดใหม่มาเขาเขี่ยทิ้งเลย ไอ้ที่อัพเต็มๆไว้ เหมือนช่วงที่เปลี่ยนผ่านอะ LINE Rangers ก็มีใช่ไหม ห้าดาวไปหกดาวหกดาวไปเจ็ดดาว เจ็ดดาวมี skill เออ ไปแปดดาวอะไรเงี้ย ตัวเก่าเขี่ยเขี่ยทิ้งเลย ก็มียุคนี้มั้งที่รู้สึกดีขึ้นหลายๆตัวก็อยู่ได้เกินสามปี ยุคนั้นก็คือไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันเพราะผมก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ถูกเขี่ยเขี่ยทิ้ง คือเอาไปเปิดนะการันตีไม่มีด้วยใช่ไหมยุคนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีตัวให้เล่นด้วย ตัวใหม่ออกมาเสียหลายพันเปิด อืม ก็ก็เสียไปดิ ก็ไม่ให้ทำไม นั่นแหละ ผมก็ไม่กล้าขออะไรเพิ่ม กลัวบวกสิบ พรสวรรค์จริง <laughs> นะวิธีแก้ก็มีวิธีเดียวแหละ เรทให้มันชัวร์หน่อยเอาเอาไงจะเอาไง การันตีให้ก็จริงแต่ก็สุ่มนะ แถมเดือนนี้ดูดิตัวโคตรกากเลยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยตัวโคตรกากเลย และเอ็มมีหัวใช้ใช้ใช้เท้ามากใครไม่ไม่ทันก็ หัวใช้เท้ามันก็ดีตรงที่ทุกตัวจะโดดได้ครับ ไม่ต้องรอตัวโดดอีกต่อไปเนี่ยผมก็คิดว่าเออนี่แหละเขาทำดี แต่เวลามันมามันมากับอีกห้าอีกสี่ตัวไง รวมเป็นห้าตัว แล้วเวลาเปิดกล่องสุ่มอะ กล่องการกล่องการการันตีก็เลือกได้ใช่ไหม ไอ้กล่องการันตีไม่มีด้วยนี่ใช่ไหม ก็ไปลุ้นหา ห้าตัว ตัวที่เหลือก็กากหมดเลยครับ บาวบาวช้างคนก็ด่ากระจุยกระจายแล้ว ผมก็ต้องเชื่อ <laughs> บาวช้าง นาทีนี้ถึงบอกได้ก็ไม่เอาดีกว่า ไปหาตัวแบบเพิ่ม เพิ่มแร่อะไรอันนั้นดีกว่าตัดแร่ไม่น่าจะ ก็ต้องรอตัวหน้าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ต้องตัวชนด้วยชนได้ด้วยตัดแร่ได้ด้วย แสงมืดโอ้ไม่รู้เมื่อไหร่ เนี่ยก็ไปเอา เพิ่มแร่เอาแล้วกัน อ่านั่นนะวิธีแก้นะ แล้วอีกอย่างไอ้นั่น ระบบ default ของของมันอะ ในเกมเนี่ยเหมือนว่าตั้ง default ไว้ไม่ดีเท่าไหร่ default คืออะไรอะ basic พื้นฐานอะไรเนี่ย อย่าง พี วี พี เนี่ย default ของมันก็คือโกงเลย คือถ้าเขาไม่ได้อัปเดตอะ เพื่อปรับค่าพลังให้มันขึ้นขึ้นลงลงให้เหมาะสมให้เราสนุกในการเล่น คุณก็จะเจอแบบ skill โดนแน่นอนทุกตัวของบอท เกิดมาก็โดนเลย เรียกเพื่อนได้ก็เรียกเพื่อนทุกครั้งอะไรเงี้ย ฝั่งเราก็ต้องคำนวณแต้มคำนวณเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ฝั่งบอทก็มีมีมีแววนะ แค่เดา ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง ไม่ต้องห่วงโดนแน่นอน โดนแน่นอนจริงๆ โดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่นับเกียร์ไม่นับอะไรเลย นับแต่ความเป็น Ranger ตัวนั้นด้วย skill ที่แบบ หลบเท่าไหร่อ่ะ default เขาอาจจะหลบร้อยต้านต้านร้อย <laughs> ไม่นับค่าค่าค่าเกียร์นะ เดาเอานะ อันนี้เดา ก็มีหลาย ๆ ครั้งนี่ที่เรา เอ๊ะ เกียร์กาก มันเอ๊ะตั้งหลายครั้งมันไม่ได้ครั้งเดียว เกียร์กากเราแพ้แพ้ตรงไหน <laughs> หรือหาแล้วหรือหาอีก คือประมาณว่าเล่นใกล้ๆกันนะ Ranger ก็คล้ายๆกันเลย ห่างกันต่างกันไม่กี่ตัว แต่แพ้แบบ โอ้ทำไมเราถูกต้อนขนาดนั้นวะอะไรเงี้ย ก็มีไง บางครั้งเนี่ยเวลาหลังอัปเดตอย่างเงี้ย เขาก็ลืมปรับ เขาก็ไปใส่ใจอันอื่นก่อนแล้วก็มาปรับแก้ ให้มันเหมาะสม หรือ guild war บางวันก็เช่นกันก็ อยู่ดีๆก็เก่ง ไม่ได้ใช้ item เก่งไง เออ item เก่งก็ด้วยแต่น่ะ skill มาน่ะเหมือนโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ้งเราไปเลยไม่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วครับ เกิดมาประมาณ หกเจ็ดตัวแล้วเราหายไปหมดอะไรเงี้ย มันก็สู้กันไม่ได้แล้วครับ เนี่ยมันก็มี default อย่างนี้ด้วย เนี่ยรวมถึงอันนี้ด้วยก็มี default เช่นกัน login Google เนี่ย เหมือนเวลาเข้าไปแล้วมันจะมี login ให้เลือก รายชื่อหน่อยใช่ไหมจบยอมยอมรับไปแล้วมันเข้าให้เลือก มันก็มีสองแบบ แบบล่าสุดก็คือมันเลือกให้เลย มีมีขึ้นมาให้ครบทุก ไอ ดี เลื่อนนิดเลื่อนหน่อยไม่มีปัญหา แต่ อัปเดตตอนนี้ก็หลังจากอัปเดตก็ ขึ้นมาให้สักสี่ ไอ ดี ไอ ดี นะ นอกเหนือจากนั้นก็ต้องไปกดเพิ่ม ไอ ดี ให้เห็นเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องเลื่อนจากหนึ่งไปสิบไปยี่สิบอะไรอย่างนี้ ก็จำไม่ได้มันแก้ยังไง มันไม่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 มีใครจำหรอก โอเคก็ประมาณนี้ครับ ย้ำย้ำอีกทีครับว่าไม่กล้าขอครับ อย่างที่ว่า ขอหนึ่งเขาให้หนึ่งตัวเข้มๆ แต่สองสามสี่เขามาด้วย ซึ่งไม่ธรรมดานะสองสามสี่ที่เขาขอ แค่อะไรวะพรสวรรค์ปะอะไรเนี่ยที่มาใหม่เนี่ย แค่นั้นก็ มันก็ดีอ่ะ คือถ้ามันทำให้ดีก็ดีนะมันก็ต้องยอมเสียยอมเจ็บอะไรกันนะยอมจ่ายนะ แต่บางทีเห็นป่ะบางตัวมันแบบโอ้โห ตีสามทีมีลุ้นเลือดเลือดเด้งอะไรเงี้ยเฮ้ย เฮ้ย กากเกินไปไหมโอ้โหตัวใหม่ไม่ใช่เหรอ เพิ่มต้านเพิ่มหลบ skill เพิ่มหลบหลีกไปไม่ไม่ดีกว่าเหรอสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย คือถ้าจะ กากขนาดนี้ มันก็ควรจะช่วยกันตรงนี้ไง แต่ก็ไม่กล้าขอขอมากครับ เดี๋ยวโดนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอีก โดนไลน์ไอเดนเรนเจอร์ไปแล้วเลิกเล่นเลย ตัวเก่า โดน ดาวลง แล้วตัวใหม่อยากเก่งต้อง เออแล้วไอ้ไลน์ไอเดนอะ แรกๆมันมีแจกตัวตัวใหม่ออกเนี่ยแจกทุกกิจเลย ทำทำ quest อะ นิดๆหน่อยๆได้ตัวมาเติม ได้ตัวหลักมาให้ ทีแรกเราก็คิดเอ้ยใน LINE Rangers จะมีไหมวะ แต่ตอนนี้ใน ไลน์ Idle เอาออกไปไปแล้วไม่แจกแล้วเปิดหาเอา เปิดเปิดหาเอาก็ไม่ต่างกันเนี่ย การ การันตีอย่างเดียว เปิดร้อยครั้ง ได้การันตี ก็ร้อยครั้งทุกรอบไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุด rate เลย เหมือนว่า rate มันแบบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ ไม่มีหลุดมาให้อ่ะ นั่นแหละมันก็มันก็ต้องเลิกอ่ะมัน รูบี้อะไรมันก็ ไม่เหลือแล้วไง เปิดก่อนที่เขาจะนั่นไปแล้ว มันก็ต้องเก็บเป็นเดือนอ่ะ แล้วพอลองเปิดเล่นๆในหลายๆอันมันก็อย่างนี้หมดเลย เราก็ไม่ไหวว่ะ อ่ะโอเค ดียังเหลืออีกเครื่องที่เล่นได้เครื่องพวกนี้เล่นไม่ได้ ปวดหัวเลยสักทีนี้ วันเสาร์อาทิตย์ด้วย โอ้ ใกล้เลือกตั้งด้วย หยุดสงครามเลือกเลือกตั้งเลยโอ้โหสนุกสนานเจอเรื่องนี้อีกแม่ โดนกันทุกคนนี่นะ อันไหนเราทำอะไรไม่ได้เราโยนทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ก็เช่นกันเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยผมก็ทำคลิปแล้วผมก็ทำได้ประมาณเนี้ย ผมก็คงไม่ไปลื้ออะไรมากเดี๋ยวหัวร้อนอีกพอเช็คเท่าที่จำได้ก็ทำไปแล้ว ส่วนเรื่องด้านอื่นๆก็เป็นหัวคะแนนพรรคไหนก็ไปลุยกันเองนะ ใครไม่สนใครคิดว่านั่นก็ ใช่ไหม ก็ลุยกันเอง แต่ถ้าคิดว่ามันไกลมันปวดหัวมันไม่ใช่ มันไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันครับ บ๊ายบาย